ครับปลูกใกล้ๆกันนี่ครับผมทุกท่านน้ำท่วมจะถึงอยู่แล้วนะครับผม ผู้ใดน้อจะช่วยชีวิตนะครับผมถ้าซื้อไปนี่ก็จะขุดขายเลยล่ะ นี่ครับผม กัดสีสวยแล้วนะครับ จะแวบรอดแล้วเด้อครับผมมีคนช่วยชีวิตออกจากขอบสระแล้วนะครับผมปรากฏว่า ตอนนี้นะครับผมมีคนทักมาประมาณ สี่ห้า ท่านเลยนะครับผมขอบคุณหลายๆที่ให้ความสนใจและก็ ช่วยเหลือต้นไม้ต้นนี้ให้รอดพ้นจากน้ำท่วมนะครับผม ที่แรกนึกว่าจะทำเป็นคอนเทนต์ซื่อๆครับผมแต่ปรากฏว่าขายได้อีหลีเด้อขอบคุณหลายๆนะครับผมแต่สำหรับ เจ้ากรุงเดนมาร์กนะครับผมก็จะมีมาเรื่อยๆนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับแต่ว่ากะใส่กระถางไว้แล้วก็เอ่อเอา มาให้ทุกท่านนั้นได้ ไปเลี้ยงต่ออย่างนี้นะครับผมทุกท่านเจ้ากรุงเดนมาร์กนั้นก็ เป็นอีกอย่างที่สวยนะครับผมเวลาเขากัดสีแล้วนะครับจะไปคู่กับเจ้ากรุงไกเซอร์นะครับผมจะเป็นต้นไม้ที่ ตั้งแต่รัชกาลที่ห้านะครับผมเพิ่นไปเยือนเอ่อ เมืองเดนมาร์กนะครับผมเนาะก็เป็นของที่ระลึกเพิ่นก็เลยเอามาปลูกไว้นะครับในวังนะครับเป็นไม้ในวังตะกอนนะครับผมแล้วก็เจ้ากรุงไกเซอร์ก็มีประวัติมายาวนานเช่นเดียวกันนะครับและการลูกค้านะครับผมได้รับเอ่อ ว่านร้อยแปดไปด้วยนะครับผมทุกท่านนี่ครับผมจะทำการแพ็คจัดส่งไปพร้อมกับเพิ่น ที่สั่งต้นไม้เลยนะครับผมนี่ครับ ทำการแพ็ควิธีการแพ็คก็ จะม้วนให้ไปอย่างดีนะครับผมทุกท่านนี้ ใส่ ใส่ bubble อย่างดีไปด้วยครับผมแต่บ้านผมเรียกตบแจ๊บเนาะครับผมเอาไว้บีบเหรียญยามเครียดๆนะครับผม นี่ประมาณนี้นะครับผมแพ็คให้อย่างดีไปด้วยครับผม ถ้าผู้ใดนะครับผม ที่ ต้องการเอาไปลองใช้ดูนะครับผมแล้วก็ สั่งต้นไม้อยู่แล้วนะครับผมจะแพ็คส่งไปให้พร้อมกันเลยนะครับผม อันนี้ไม่มีค่าจัดส่งเพิ่มนะครับถ้าใคร สั่งต้นไม้นะครับผมนี่ครับขวดละร้อยนะครับผมทุกท่านมีแบบสเปรย์ด้วยนะครับ นี่ครับ กะ วัวสันโดษนะครับผมลูกค้ารับไปพร้อมกันเลยนะครับผม นี่ครับ สวยงามนะครับผมหลายๆอย่างก็ ขายได้เรื่อยๆนะครับผม นี่ครับอันนี้จะทางเหนือนะครับผมทางลำพูนนะครับผมพระอาจารย์มันสั่งนะครับผม แล้วก็นี่ครับผม เซอร์ไพรส์มากๆเลยนะครับผมสำหรับอันนี้คือ สวนวรินยานะครับผมเป็นอีกช่องหนึ่งนะครับที่เพิ่นทำเปิดช่องใหม่นะครับผมแต่ว่า เป็นสวนเดียวกันนะครับผมใครที่จะไปติดตามผลงานเพิ่นก็ได้เด้อครับผมเพราะว่า นี่ครับสำหรับส่วนนี้ก็คือแอดมินคนสวยนะครับผมแฟนผมเองนี่แหละครับผมนี่ครับ ไม้ ตรงนี้นะครับผมลูกค้าเพิ่นเหมาไปหมดเลยนะครับผมในคลิปนะครับผมทุกท่านสุดยอดอีหลีนะครับผมขายเก่งกว่าผมอีกเด้ครับผมเนี่ย บ่ได้อยากได้ราคาพิเศษก็ไปติดตามช่องเพิ่นเด้อครับผมบางทีอาจจะขายนี่ครับบางทีอาจจะขายถูกกว่าช่องผมเพิ่นเด้อครับผมเพราะว่าไม่ได้ตกลงเรื่องราคากันนะครับแล้วแต่เพิ่นจะคำนวณนะครับผมนี่ครับแต่ว่าบางต้นราคาไม่เท่ากันกับผมเป็นอย่างนะครับผมเนาะก็สามารถที่จะซื้อในราคาที่ พอใจได้นะครับผมทุกท่านทั้งสองช่องนะครับผมฝากติดตามด้วยนะครับผมแต่สำหรับจานแดงนั่นเพิ่นให้ความรู้ซื่อๆนะครับผมทุกท่านแต่บ่ค่อยได้เน้นขายมาเลยนะครับผมเพราะว่าจานแดงนั่นก็ทำสำรองช่องไว้นะครับผมแต่ที่จริงแล้วเพิ่นบ่แม่นอาจารย์ได้ครับผมต้องเรียกว่าจารย์ซื่อๆครับผมเพราะว่าเพิ่นอายุยังบ่หลายนะครับผมจานแดงนะครับจานแดงนั่น ได้สืบเนื่องมาจากนะครับผมเป็นหมอสมุนไพรพื้นบ้านนะครับผมแล้วก็ ก็ผมเคยไปช่วยชาวบ้านได้หลายท่านนะครับผมเวลาเพิ่นป่วยก็หาสมุนไพรที่หายากๆก็จะมาหาที่สวนผมนะครับผมบางครั้ง จุดนี้นะครับผมผมก็อยากสืบสาน หรือว่าอนุรักษ์ไว้นะครับผมเพราะว่าคนรุ่นใหม่นั้น ไม่ค่อยเห็นคุณค่าของพืชสมุนไพรแล้วหรือว่าไม้โบราณต่างๆนะครับที่เป็นบอนสีผมก็จะชอบเป็นพิเศษนะครับผมเพราะว่าเขาจะมีเสน่ห์และก็เป็นบอนที่เลี้ยงง่ายนะครับผม ฉะนั้นวันว่างๆนะครับผมผมจะไปถ่ายสมุนไพร ให้หลายๆท่านนั้นได้ชมนะครับแล้วก็จะประกอบกับ บอนสีต่างๆนะครับเพื่อจะได้มีหลากหลายในการชมนะครับผมทุกท่านเพราะว่าจะได้ไม่เป็นสิ่งที่น่าเบื่อเกินไปนะครับผมบางครั้งบางคนก็ชอบที่หลากหลายนะครับจะได้มีอย่างที่หลากหลายในชีวิตของเรานะครับผมทุกท่าน เอาติดตามไว้แล้วกันนะครับนะครับเนื่องจากบอนสีนั้นมีมากมายหลายอย่างนะครับผมท่านใดที่ชอบต้นไหนก็ บางครั้งนะครับต้นไหนที่ปิดไปก็ขออภัยหลายๆนะครับแต่ว่าทางนั้นทางนี้นะครับผมบอนสีนั้นจะมีมาเรื่อยๆนะครับผมเนื่องจากสวนเรานั้นจะพยายามนะครับผมหาไม้สวยๆมาเอ่อให้ทุกท่านนั้นได้ไปเลี้ยงต่อกันนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับที่เอ่อรับชมทั้งสามช่องนะครับผมทุกท่านติดตามดูคลิปใหม่นะครับสวัสดีครับ